สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วกลับมายามเห็ดขอนเก่าขอนบิน อีกแล้วจ้า เย็บแม่นบ่แวมาพี่น้อง ว่ามันเพิ่นสิบ่ออกสิบ่ใหญ่อีกแล้วเบิ่งจ้ายังมีอีกหลายอยู่เด้อจ้านี่ ยายแอ๋วสิได้เก็บเมียบ้านหลายอยู่มื้อนี้ เบิ่งนะจ้าพุ่นน่ะอยู่ใต้ๆก็มีอีกใต้ๆขอนพุ่นน่ะจ้า โอ้ยยายแอ๋วอั่น ลืมไม้เซลฟี่อยู่ในป่าคลิปล่าสุดพี่น้อง ไปเก็บเห็ดจนว่ามืดจนว่าค่ำแล้วบัดนี้อั่นฟ้าวหลายบ่ฮู้ว่าสิหยังบ่ฮู้สิได้ไปไปนำหาอยู่จ้า มาจ้าพี่น้อง ดึงแหน่ปาดแหน่ ตามสไตล์ยายแอ๋วเด้อจ้าเก็บเห็ดนี่ จ้ะพี่น้องจ้ายายแอ๋วสิปาดเอาดอก ดึงยากไหมจ้า ปาดแงะๆเอา แกะๆเพิ่นออกมาเอาจ้า เพิ่นบ่ดับแนวบ่สูญพันธุ์ดอกพี่น้อง เชื้อเพิ่นยังมีอยู่ในขอนเด้อค่ะ อย่าว่าให้ยายแอ๋วหลายผู้ใดก็ได้ว่ายายแอ๋วปาดแล้วเชื้อเพิ่นสิหมดน่ะมันบ่แม่นเด้อบ่เกี่ยวกัน ถ้าดึงง่ายยายแอ๋วก็ดึง ถ้าดึงยากยายแอ๋วก็ปาด โอ้แตก หัก จ้ะ เก็บไปหลายๆเนี่ยพี่น้อง ยายแอ๋วบ่ได้ไปกินผู้เดียวดอกจ้าโอ้ตาย แตกอีกแล้ว อัน หมู่ข้างบ้านหมู่ฝรั่ง เอาไปให้เพิ่นนำจ้าเพิ่นก็มักคือกันเพิ่นมักกินเห็ดนางรมจ้าเพิ่นท่าอยู่ ถ้าได้หลายอีหลียายแอ๋วก็ แช่แข็งไว้ บ่ฮู้ว่าไม้เซลฟี่สิยังบ่บุพี่น้องเอ้ย ย้านหายนี่ ยังแพง เห็นแต่หนอนแม่พี่น้องหาลังดอกบางหันยายแอ๋วเก็บเก็บอันบางหันเดี๋ยวสิได้ตรวจเบิ่งอย่างดีเด้นี่เห็ดจั่งใดคือจั่งมาเป็นหนอนหลายแท้เห็ดนี่แหมเบิ่งพุ่นน่ะแมงแล้วบ่เอาแมงหลายก็บ่เอาดอกเอากะนะอันนี้ห้อยข่อยปาดเอาแล้วนี่อู้แดดออกไหมนี่แดดมื้อใดมื้อใดก็อากาศเน่าซุมื้อพี่น้องมีแต่หมอกอู้ขาดพี่น้องยายแอ๋วสิพาเบิ่งเห็ดอยู่ใต้ขอนจะงามงามยายแอ๋วคือสิบ่ได้ตัดให้เบิ่งนำทีเนี่ยเพราะว่าบ่มีไม้เซลฟี่นะจ้าบ่มีหม้องสิวางโทรศัพท์เลยอู้มาเบิ่งก่อนนี่จ้าพี่น้องเห็นบ่น้อนี่เนาะยายแอ๋วบ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นนำบ่นี่จ้าแล้วเบิ่งงามงามอันยายแอ๋วเอาโทรศัพท์วางไว้ขี้ดินเด้นี่จ้าเราสิตัดให้เบิ่งเหลียวเจ้าของเหลียวบ่เห็นเด้นี่ตัวยายแอ๋วเองนี่ค้ำหาแล้วก็ตัดเอาเหลียวบ่เห็นเห็ดนี่จ้าอย่างงามเลยพี่น้องอันหันหันหน้ากล้องโทรศัพท์จ้ะเนี่ยจ้าบ่ได้ถ่ายแบบไอ้ไอ้เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะทั้งหลังถ่ายเอาเอาทั้งหน้านะเอ้าซ้ำใดก็ซ้ำนั่นว่าแต่พี่น้องได้เห็นนำนะจ้าเนาะบ่ฮู้ว่าได้ยินเสียงยายแอ๋วบ่บุโอ้ขาดหมดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สุดความสามารถอีหลีจ้าไม้เซลฟี่ไปลืมไว้ในป่าบ่ทันได้ไปฮอดป่านั่นสิได้ไปหาอยู่ป่านั่นจ้ามื้อนี้นี่จ้าโอ้ตายซื้อมาหันได้สิเอาได้นะโอ้มีแต่ดอกใหญ่แท้อะได้จังใดก็จังสั่นล่ะค่ะบาดนี้ปาดไปไปเลยนี่ได้แล้วจ้าโอ้มาส่งหนอนแต่พี่น้องนะเบิ่งหูจงปองจังแปงอยู่มาคือหนอนแต่มาเอาก่อนนี่จ้าดึงได้ก็ดึง พี่น้องจ้าเห็ดขอนนี่ยายแอ๋วก็ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้านี่มาเก็บเพิ่นอีกเที่ยที่สองยังไคยังเพิ่นยังเหลือไปให้เก็บอยู่จ้านี่จ้าได้เครื่องต่อเครื่องอันอันนี้เอาบ่ได้เอาบ่ได้แล้วจ้าเช็คเบิ่งหมดแล้วนอนไตเยอะๆนอนขึ้นหลายแล้วเอาบ่ได้ยายแอ๋วก็สิปล่อยเพิ่นไว้นำหมู่นี้ล่ะจ้าไปจ้ายายแอ๋วสิพาไปหาเบิ่งหม่องอื่นอีกแล้วก็ไปนำหาไม้เซลฟี่เนาะจ้าเนาะมื้อนี้ยายแอ๋วแวะมาเบิ่งมายามนางรมน้อยๆที่อยู่ในโกนเบิ่งนี่จ้ะเกลี้ยงกึกเลยไปหมดแล้วอะไรหนอมากินเธอหมดแล้วเบิ่งนะจ้ะพี่น้องโอ้ <laughs> ขอซะได้ดอกนี่หายหมดเลยสัตว์กินเลยนะจ๊ะเป็นแบบนี้คือสัตว์กินอันนี้น้อยอยู่จ้ายายแอ๋วจังสิมาจอบอีกเบิ่งอันนี้จ้ายายแอ๋วอยู่เทิงต้นไม้อีกแล้วพี่น้องมันว่าสูงจะขึ้นได้นะแต่ว่าแฮงเอามือกอดต้นไม้ไว้ไปถ่ายให้เบิ่งแบบนี้เด้อเอามือโอบต้นไม้ไว้ไหมจ้าคุณน่ะอืมเดี๋ยวเบิ่งดอกนี่ก็ยังเอาได้อยู่เบิ่งดอกเห็ดจ้ะพี่น้องพากันอยู่สูงโพดว่าพุ่นน่ะอันนี้ต้นเก่าต้นนี้ยายแอ๋วเคยมาเก็บแล้วเด้อค่ะงามบ่จ้าสุดยอดเลยว่ามันสิเซาออกแล้วก็บ่เซาออกให้ยายแอ๋วได้เก็บอยู่มาเอาดอกนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็แม่นพุ่นน่ะกำลังงามงามเลยเบิ่งจ้าดอกกำลังพอดีเลยเอาดึงยากแท้โอ้ยดึงก็บอกยากเลยอันนี้เด้ออันนี้เด้อดึงง่ายบ่ซะเบิ่งดึงบ่ง่ายสิได้ปาดเอาเด้อโอ้ดึงง่ายอยู่จ้ะพุ่นน่ะอย่างงามเลยพี่น้องขาใหญ่ขาหยาบดอกใหญ่หลายต้องปาดดึงบ่ออกนะอ๋อโทษทีเด้อจ้ะหาหม่องวางมีดว่างั้นเพิ่นอยู่ในหลืบพร้อมว่าแต่บ่มีหนอนเอาเด้อค่ะอ๋อนี่บัดนี้โอ้ยมันคือข่อยจะเฮ็ดนะเบิ่งเด้อพุ่นน่ะดกดกต้นนี้ออกดีคักโอ้ขาดจ้อยอันนี้ก็แม่นจ้ะต้นเดียวกันซะเบิ่งต่อยลงมาจะแตกเด้อค่ะเห็ดจ้าห้ามแตกหับได้บ่ฮึจะเบิ่งดูเออแตกจ้อย พี่น้องแล้วเบิ่งข่อยว่าสิถิ่มไม้สักเท่าแล้วครับ ถิ่มบ่ทัน โอ้กะสร้างบ่เป็นหยัง พี่น้องยายแอ๋วง้อยหม้องหันล่ะค่ะบังหัน ขึ้นไปเก็บเอาได้ดอกหนึ่งจ้ะนี่ ไผแน่บ่แตก ยายแอ๋วว่าสิลองปีนขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปเอานางรมอยู่หั่น มันเป็นตาปีนได้อยู่จ้ะนี่ เคยปีนแล้วจ้าปีกายนี่ถ้าเบิ่งยายแอ๋วสิปีนอีกนะคือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเด้อจ้าตอนเก็บ นี่จ้าพี่น้องที่ยายแอ๋วปีนขึ้นไปเอาบังหันเรียบร้อยแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเก็บเพราะว่า บ่มีปัญญาถ่าย นี่ล่ะจ้าที่ได้อยู่นี่ได้หลายเติบทั้งดอกน้อยดอกใหญ่บัดนี้ยายแอ๋วสิตัดขวนกันนะจ้า อันนี้ดิแต่ดอกงามก็เอาบ่ได้จ้าพี่น้อง เป็นหนอนเป็นแมงหมดแล้ว เบิ่งเด้อสิสีกให้เบิ่ง โอ้โอ้เหี้ย เห็นบ่จ้าพุ่นน่ะไตงอมๆอยู่ เห็นหัวดำๆบ่จ้านั่นกินบ่ลงเด้อจ้า เอ๊ะบ่เป็นหยังได้หลายอยู่ปล่อยเพิ่นไว้นี่เพิ่นได้เป็นเชื้อต่อนะจ้าเนาะ หูหนูหูช้าง งามขนาดเด้งขนาดจ้า ใส่ละอีก ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ โอ้อันนี้แห้งละ นะจ้าฮัดนี่ก็แม่น โหแต่เหลียวไม่เห็น <laughs> เอ้ากาบไม่ก็ได้ ว่าข่อยสิจามข่อยแพ้สปอร์เพิ่นแน่ๆจ้า โอ้ ขาดเดี๋ยวเบิ่งหั่นดังป๊อดไปหนึ่ง หน่อยหลายจงไว้ซะก่อนจ้า จังทำมาเก็บอีก อ่ะเก็บหูหนูหม้องนี้ตื้มจักหน่อยแล้วยายแอ๋วก็สิพาเบิ่งเห็ดสิได้จบคลิปอีกแล้วจ้า แล้วก็สิได้ไปนำหาไม้เซลฟี่ นี่จ้าพี่น้องเห็ดที่ยายแอ๋วเก็บอยู่สองป่าสองหม่องจ้า อันนี้เก็บอยู่ป่าเดียวกันจ้าหูหนูกับนางรมกลุ่มนี่ที่ยายแอ๋วปีนเอานี่ทั้งดอกใหญ่ๆทั้งดอกน้อยๆก็หลายอยู่ อันนี้เก็บมาแต่อีกหม่องหนึ่งป่าหนึ่งจ้าอยู่หม่องขอนโปดขอนบิน พุ่นน่ะมื้อนี้ก็หมานคือเก่าละจ้าได้หลายเติบ ขนาดคิดว่าสิบ่ได้เห็ดเด้เนี่ยจ้าว่ามาเล็มซื่อๆยายแอ๋วก็ยังได้หลายยังพอหลายเพิ่นยังออกให้ได้เก็บอยู่เรื่อยๆอยู่ บาดที่นี้ยายแอ๋วก็สิได้ไปอีกป่าหนึ่งไปนำหาไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้องยายแอ๋วละจ้าไปลืมไว้ตั้งแต่มื้อที่ เก็บตอนมันค่ำมันมืดนะจ้าฟ้าวแล่นออกป่าหลายก็เลยลืม จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคน สวัสดีปีใหม่โชคดีปีใหม่ขอให้พากันมีความสุขตลอดปีตลอดไปเด้อจ้า โชคดีจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ